สวัสดีพบกับช่องยอหญิง
หญิงกะจิงโจ้
นะวันนี้เราพามาไหนกัน
วัดไผ่โรงวัว
วัดไผ่โรงวัว
เมื่อกี้นี้เราเข้าไปใน
โบสถ์
โบสถ์กันใช่ไหมเลิฟแล้วเราก็
เขาแจกพระฟรีด้วย
แจกพระฟรีด้วย
นี่
นี่เลิฟต้องชอบแน่ๆเลยของเล่น
คิดว่าน่าจะมีปลานะครับ จริงด้วยมีปลา
ว้าว เต็มไปหมดเลย
ตัวใหญ่มากอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารทองกันก่อนนะคะ
ขนลุกเลย ปลาลา
นี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นวิหารร้อยยอดนะ วิหารร้อยยอด หน้าบรรประดับด้วยทองคำเปลว ก่อสร้างอยู่บนเนินหินที่มีน้ำล้อมรอบ เน้นด้านรูปแบบการก่อสร้างตัวอาคาร วิหารร้อยยอด มีพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา เป็นศิลปะแบบคันธาราชประดิษฐานเป็นประธานตั้งอยู่วิหารร้อยยอดแห่งนี้ ส่วนภายนอกมีงานประติมากรรมรูปแบบปั้นฤาษีดัดตน อยู่ในแต่ละด้านทั้งสี่ทิศ สร้างขึ้นเมื่อปี 2516 ก่อนการสร้างอุโบสถร้อยยอด มีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะทรงไทยประยุกต์อินเดีย จัตุรมุข กว้าง 30 เมตร ยาว 54 เมตร สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก มีเนื้อที่กว้าง 50 เมตร ยาว 82 เมตรค่ะ พุทธวิหารหลังนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เทพเจ้าเดินหนเข้าดลใจให้สร้างขึ้นมา
ฝั่งนั้นสี
ต่อไปเราจะไปไหนกัน
เราจะไป
ดู
ดูหุ่น
เปรถ
เปรถ
ไปดูเปรตกันนะคะ
เขาบอกว่าหุ่นทุกตัวในนี้เขา
มีหัวใจ
มีหัวใจมีชีวิตนะครับ แต่จะไม่ขยับแต่ว่ามีชีวิต ขนลุกเลย
<laughs> คนเราปฏิบัติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรนะคะ ถึงแม้ความดีนี้มันจะไม่มีใครเห็น หากทำไม่ดีแล้วต้องเป็นแบบนี้ นอกจากทุกข์กายทุกข์ใจสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแล้วก็ยังมีความทุกข์กายทุกข์ใจต่อตนเอง พูดโกหกหลอกลวงพ่อแม่
น่าจะเป็นของแค่นี้ที่ยิงข้างบนไปยิงข้างบนหาย
เมื่อตายไปแล้วนะคะ ก็จะ ถูกสาวลิ้นออกมา
ท้าวจตุโลกบาล
ท้าวจตุโลกบาล
เขาอะ ไปฆ่าสัตว์เหล่านั้นมาเยอะ
อือฮะ
แล้วพอ เสียชีวิต ก็หัวก็เป็นสัตว์ตามที่เขาฆ่านะครับ
อ๋อ
ก็มีอะไรมากมายเลย
เห็นไหมเลิฟอย่าโกหก คุณพ่อคุณแม่นะรู้ไหม แล้วก็นี่ที่สำคัญ ห้ามโกงโตไปไม่โกง
เขาตัวสูงกว่านี้
นี่ เลิฟ นี่ เห็นไหม
ปาณาติบาต
ปาณาติบาต
ผิดศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตา
คือยังไงอธิบายหน่อย
การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไง
ปาณาติปาตา
ฆ่าสัตว์ประเภทไหนก็จะเป็นสัตว์ประเภทนั้นหัวจะเป็นสัตว์เห็นนะ นะผิดศีล
การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ผิดศีลข้อหนึ่ง
อ๋อนี่คือผิดศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตข้อที่หนึ่ง
ปาณาติบาต
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะเห็นไหม
เขาจะมีสมุดบัญชีไว้มาดูว่าใครทำอะไรผิดบ้าง ก็จะแจ้งพอถึงคาดลงมาตรงนี้ก็จะทำตาม นี่ก็ศีลข้อหนึ่งเหมือนกันเห็นไหม
ผิดศีลข้อหนึ่ง
ฆ่าสัตว์
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ตัวสูงอะ
บางทีคนเราชอบหาข้ออ้างในการทำร้ายชีวิตของผู้อื่นโดยการคิดว่า เพื่อสิ่งนี้ทำเพื่อความจำเป็นแต่จริงๆแล้ว สิ่ง สัตว์ทุกสิ่งบนโลกนี้ก็ต่างมีชีวิตมีความเจ็บปวด มีเลือดเนื้อเช่นเดียวกับเราเมื่อเราทำแล้วเราได้ผลแห่งความทุกข์ทรมานเช่นเดียวกันนะคะ น้องเลิฟเคยมาไหม
ไม่เคย
น้องเลิฟรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึก
กลัวไหม
หวั่น
หวั่นหวั่น
หวั่น เลิฟไปผิดศีลข้อไหนบ้างเลิฟมาหวั่นๆฮะ มีบ้างไหม
ไม่แล้วกลัวเฉยๆแล้วก็เคยอยู่
เคยผิดศีลเหรอ
ใช่
ข้อไหนบ้าง แล้วก็
โกหกบางครั้งแล้วก็ฆ่าสัตว์
อือฮึ แล้วเรามีฮิริโอตัปปะหรือยังตอนนี้
อย่าง
ละอายต่อบาป
ฮะฮิริโอตัปปะคือ
แปลว่า
ความเกรงกลัวละอายต่อบาปตอนนี้เรามีตรง
ละอายต่อบาป
เรามีแล้ว
นี้หรือยัง มีแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว เด็กขี้เกียจนอนลูกเดียว
เปรตขี้เกียจนอนลูกเดียว
ทำอะไร
นี้ เปรตทำลายของวัด ทำลายสินทรัพย์ทำลาย ต่างๆเปรตปล้นฆ่าผู้อื่น ปล้นฆ่า ให้ผู้อื่นเดือดร้อนทุกข์ทรมาน ก็จะถูกทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปรตไม่เชื่อฟังพ่อแม่เห็นไหมพอ หมดอายุขัยปุ๊บก็ถูกค้อนแล้วก็มีเหล็ก
ตอกหู
เสียบไปที่หูแบบนี้
ตอกหู
ไม่ใช่ถูกทำแค่ครั้งเดียวนะ
หลายครั้งจนจะหมดกรรม
จนจะหมด
จนหมดกรรม
จนหมดกรรม
ไม่เป็นไร
เห็นไหม
ขอโมทนาด้วยนะครับ
เปรตผูกคอตาย
ผู้ใดที่คิดสั้นผูกคอตายพ่อแม่อยู่เบื้องหลังทุกข์ทรมานใจ
เอาเชิญที่จะจัดมีโอกาสมาร่วมทำบุญทำกุศลกันได้นะครับมาก
ก็จะผูกคอตาย
ก็จะ
น้อยแล้วแต่ศรัทธา
อย่าง
ต้องตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
กัน มาร่วมเป็นเจ้าภาพจะซื้อที่ดินซื้อกระเบื้องสร้างโบสถ์สร้างพระ
พันปี
เปรตขายยาเสพติด
นอน สร้างโรงศพไม่มีญาติก็มาเขียนชื่อนามสกุลทางด้านความในการด้านนี้กันได้นะครับ
ทำให้ผู้อื่นเนี่ยหลงมัวเมาขายยาเสพติด ก่อให้เกิดการผิดศีลข้ออื่นๆ เมื่อติดยาเสพติดแล้วก็ลักขโมยพูดปด ทำร้ายบุพการี ผู้ที่ขายเนี่ยก็คือคนที่ เป็นจุดเริ่มต้นก็จะได้โดนความทุกข์ทรมานอย่างนี้นะคะ เปรตทำแท้ง โอ้ย
โอ้ประเทศไทยมันปล่อย
น่ากลัว นี่
เกิดมีกิ๊กเนี่ย
เปรตชอบลักขโมยของผู้อื่นไม่พอใจในสิ่งที่ ตนเองมี เมื่อตายไปก็ตัดแขนตัดขา ไม่มีสิ่งใดที่ทำแล้วไม่ได้ รับผลตอบแทน
ขอเรียนเชิญเลยครับคุณหนูคุณน้องคุณพี่คุณอาคุณอาก็ดีมีโอกาสมาร่วมทำบุญทำกุศลก็ได้
แต่ผลตอบแทนถ้าทำไม่ดีก็ จะออกมาในรูปแบบที่อย่างนี้นะคะ รีดไถเงินแม่
มาร่วมเป็นเจ้าภาพจะซื้อที่ดินซื้อกระเบื้องสร้างโบสถ์สร้างพระนอน
เลิฟนี่ นี่
สร้างโรงศพไม่มีญาติก็มาเขียนชื่อนามสกุลทางด้านกองในการด้านนี้กันนะครับนะ
เห็นไหม ข่มขู่รีดไถเงินแม่
รีดไถเงินแม่
บุญนี้ท่านจะทำมากทำน้อยเราก็ทำได้ก็ทำนะ
เห็นไหม ถูกสาวไส้เลยเห็นไหม
ครับนะ
เห็นไหมพอตายไปแล้ว
เราทำด้วยกำลังทรัพย์ส ด้วยกำลังศรัทธา
ดื่ม
เนี่ย
นี่ นี่ ดื่มสุราเมลัย
มีอะไร
อยากเนี่ยเห็นไหมพอสิ้นอายุขัยเมา
เมา
นี่อยากดื่ม
วันนี้เดินทางมา
บาปหนักมากเลย
นะ
จากนครปฐม
นะเนี่ย
น้ำร้อนๆนะลวกเข้าไป
กำแพงแสนอำเภอเมือง
แต่แบบนี้มันจะเป็นบาปเยอะมาก
คุณน้องนี่ รัชกรนะครับมาจากนนทบุ
สามารถ ทำบาปอย่างอื่นได้อีก
ได้ร่วมสร้างอุโบสถไว้ 50 บาท
นี่ฆ่าผู้มีพระคุณก็จะถูก ทรมาน
ใส่ตู้เลย
มันเป็นเรื่องจริงนะเลิฟ คนที่เขาเคยเห็นมาน่ะ เขาก็เอาออกมาถ่ายทอดเป็นรูปปั้น รู้ไหมเนี่ย ทำดี
เนี่ย
ละเว้นความชั่ว
เอาชื่อไปใส่บาตรข้างบนเลยลูกสาวเป็นทอง
เขาเรียกต้นอะไร
ต้นงิ้ว
ต้นงิ้ว
คุณจะได้คุ้มครองปกปักรักษาคุณน่าอยู่ร่มเย็น
อืม
เด็กคนไปได้ต้องให้
อ่า
เอา
พระทอง โอ้ยไปดูไหมพระองค์ใหญ่สวย
เขียนชื่อไปเลยพี่เขียนชื่อก่อนก็ได้นะ
นี่หนู พระองค์ใหญ่
ไม่ใช่พระครับ
นี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่
วิมานพญายม อ๋อ
เอามาเป็นทองพระก่อนลูกสาวขา ปิดทองกับแม่ก่อนนะคะ
พี่ไอ้ทำไมหนูเห็นแค่นรกขุมที่หนึ่งเองอะ
นะนี่ไงมีเยอะ
มีกี่ขุมอะ
ป้ายที่บอกให้เห็นเปรตว่าการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์การขโมยก็มีตอนนั้นที่หนูพูดเมื่อกี้น่ะ
นี่ไงเป็ดกองที่ดินวัด
มันครบ5 ข้อแล้วแต่เขาเน้นพวกฆ่าสัตว์พวกไอ้เนี่ย
เป็ดกอง
อือฮึ
เนี่ย
ก็ต้องมายกวัด
อืม
นี่ โกงที่ดินวัด ไม่ว่าจะโกงอะไรก็ตามก็จะมีกรรมติดตัวมานะคะ โซนขายของนะคะ โอ้ยหนูชอบอะ ชอบกระปุกออมสิน
อืมเป็นหน้าไม้แล้ว
คืออะไรอะ
ปืนหนังยาง หน้าไม้
ปืนหนังยาง
ยิงมันจะพุ่ง ก็สมัยตอนเด็กเนี่ยเขาเอาไว้ล่าสัตว์
อือฮะ
มันจะกินไก่ก็ยิงเอานี่ไปยิงไง
ปืนหนังยางเมื่อกี้นะเอาไว้ล่าสัตว์
อืมคือหน้าไม้เรียกว่าหน้าไม้
ว้าว
แต่สามไม่มอง อย่างนี้เจอแล้ว
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เนาะ
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย
เฮ้ย นี่เหรอ
นี่แหละ
เอาไว้ยิงอะไรอะ
ไว้นะ
เป็นยังไง
เป็นปืน ยาวไปยิงของเล่นเฉย
สรุปวันนี้ที่วัดไผ่โรงวัวเลิฟได้อะไรมา
นี่ได้ลิงมาลองเลยด้วย
ไหนกดนี้
ขับรถมาจากกรุงเทพชั่วโมงกว่า
นี่ สามารถ
ขับมา1 ชั่วโมงกว่าเพื่อมาซื้อ
ลิง
ลิง นี่แหวนได้ด้วย
โอเค
บ๊ายบาย
ไปหาข้าวกินกันดีกว่าเนาะ